สวัสดีครับผมเอ็มครับ ปกติผมชอบออกเดินทางโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยว เพื่อเติมเต็มเรื่องราวให้กับชีวิตของผม แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าในการเดินทางทุกๆที่ที่ผมไป ผมต้องการความปลอดภัย พร้อมความคล่องตัวในการเดินทางเป็นหลัก และนั่นคือจุดเด่นของ BMW F 900R คันนี้ครับ มันตอบโจทย์ยังไงอะเหรอ มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เวลาผมขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกเดินทาง ผมต้องมั่นใจในระบบช่วยเหลือต่างๆ ของตัวรถ ไม่ว่าจะอยากเร่งแซงก็มีระบบ Quick Shift Pro ที่เปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้ดั่งใจ เวลาเข้าโค้งผมก็มั่นใจด้วยระบบ ABS Pro พร้อมโช้คไฟฟ้า Dynamic ESA ที่ปรับได้แบบอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่ทุกทริปของผมรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น อ้อ แล้วผมลืมบอกไป เวลาขับขี่ตอนกลางคืนก็ยังมีระบบ Cornering Light ที่ช่วยปรับไฟหน้าให้เลี้ยวตามโค้งอีกด้วยครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเลือก BMW F 900R คันนี้ครับ